Lesson 1 Let's learn alphabet บทที่ 1 มารู้จักอักษรภาษาอังกฤษกัน ในบทที่ 1 นี้นะคะ เราจะมารู้จักอักษรภาษาอังกฤษกันนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการเข้าสู่คอร์สออกเสียงฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะ บทที่ 1 นะคะ มารู้จักอักษรภาษาอังกฤษกันคำว่า alphabet นะคะ alphabet คำนี้นะคะ แปลว่าตัวอักษรนะคะ ตัวอักษรในภาษาอังกฤษนะคะ จะมีทั้งหมด 26 ตัวด้วยกันนะคะ นั่นก็คือจะมี A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T นะคะ U V W X Y Z มีทั้งหมด 26 ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งใน 26 ตัวเนี่ยจะสามารถแบ่งออกเป็น 5 ตัวคือเป็นสระนะคะ คือมี A E I O U นะคะ แล้วก็จะมี 1 ตัวที่เป็นได้ทั้งสระแล้วก็พยัญชนะนั่นก็คือตัว Y นั่นเองนะคะ เป็นได้ทั้งสระและพยัญชนะเลย ส่วน 20 ตัวที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นพยัญชนะทั่วไปนะคะ ทีนี้นะคะในอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยคิวจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะคะ คือ 1นะคะเป็นรูปนะคะ รูปคือรูปที่เรามองเห็นเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีเป็นพวกเนี่ยนะคะ อย่างตัวนี้นะคะเราเห็นเป็นรูปอะไรคะ รูปตัว A ใช่ไหมคะ เราเรียกตัวนี้ว่าเป็น A นะคะ คืออันที่ 2 มันจะเป็นชื่อนะคะ รูปคือสิ่งที่เราเห็นนะคะ รูปส่วนชื่อนะคะ ตัวนี้คือชื่อ A ตัวนี้คือชื่อ B ตัวนี้คือชื่อ C ใช่ไหมคะ แต่เสียงนะคะ จะแบ่งอีกส่วนหนึ่งคือเป็นเสียง เสียงเนี่ยจะเป็นไม่ใช่เป็นเสียง A B C แล้วเพราะว่า A B C มันเป็นชื่อนะคะ แต่เสียงเนี่ยมันจะเป็น a b k งงไหมเอ่ยนะคะ อักษรภาษาอังกฤษนะคะเอาละค่ะ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันคือรูปชื่อและเสียงนะคะทีนี้ทุกคนพอคร่าวๆประมาณนี้นะคะว่าภาษาอังกฤษนะคะอ๋อเราจะแบ่งออกเป็นรูปชื่อและเสียงนะ แล้วก็คำศัพท์ที่ควรรู้นะคะ ก็จะมี alphabet นะคะ คือตัวอักษร consonant นะคะ คือพยัญชนะ พยัญชนะที่เมื่อกี้บอกไปว่ามีทั้งหมด 20 ตัวใช่ไหมคะ ก็อย่างเช่นอะไรนะคะ ก็อย่างเช่นพวกตัว B ตัว C ตัว K ตัว J ตัว M เป็นต้นนะคะ ส่วน vowel นะคะ ก็คือสระนะคะ สระก็จะมี A E I O U นะคะ แล้วก็จะมีอย่างตัว Y ที่เป็นได้ทั้งสระแล้วก็พยัญชนะนะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งคือ syllable นะคะ syllable คือพยางค์นะคะ พยางค์หมายถึงว่าอย่างเช่นคำว่า book นะคะ book มีทั้งหมด 1 พยางค์ใช่ไหมคะ ส่วนคำว่า money นะคะ money มี 2 พยางค์แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือตัวพยางค์คือ syllable นะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ รูปนะคะ ชื่อเสียงนะคะ ในบทที่1เนี่ยเราจะเอาเป็นแบบเข้าใจคร่าวๆ เข้าใจเป็นโครงสร้างของตัวอักษรภาษาอังกฤษก่อนนะคะก็จะมี A จนถึง Z นะคะ ทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย 26 ตัวนะคะมาทบทวนกันนะคะ รูปนะคะตัวที่1นะคะคือ A นะคะ รูป A เป็นแบบนี้นะคะ ชื่อ A เสียงคือ A โอเค ตัวที่ 2 นะคะ รูป B เขียนแบบนี้นะคะ B ก็จะมีเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ถูกไหมคะ ชื่อ B นะคะ เสียงคือเบนะคะ อันที่ 3 รูป C นะคะ C พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะคะ ชื่อ C นะคะ แล้วก็เสียงคือ c กับ s โอ้ยอันนี้นะคะตัว C นะคะจะสามารถออกเสียงได้ 2 แบบนะคะ แต่หลักๆ คือจะเป็นเสียงเขนะคะ อันที่ 4 ค่ะเป็นตัว D นะคะ รูปเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อ D เสียงคือเดนะคะ อันที่ 5 นะคะ E นะคะ รูป E นะคะ ชื่อ E เสียงเอมาแล้วนะคะ จะเป็นเสียงเอนะ ต่อไปนะคะตัวที่ 6 นะคะ F นะคะ รูป F ชื่อ F แบบนี้นะคะ เสียงคือ f นะคะ f นะคะเป็นเหมือน for fun อ่ะนิดนึงนะคะ มาดูตรงที่เป็นพยัญชนะอย่างตัว b b เนี่ยคือมันก็จะเป็นตัวบอใบไม้ของเรา c เคนะคะก็คือเป็นคอควายนะคะ หรือถ้าเกิดเป็น z ก็เอ้ยเป็น s เนี่ยก็จะเป็นตัวแบบซอโซคือเป็นเสียง s นะคะ ตัว d เดนะคะก็คือจะเป็นดอเด็กนะคะสระเราจะไม่พูดถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเจาะลึกทีหลังเนาะแต่ว่าเราจะมาพูดถึงเน้นพยัญชนะก่อนอ่ะอย่างตัว F นะคะก็จะเป็น f ก็คือเป็นตัว for fun ของเรานะคะ ตัวที่ 7 นะคะเป็นตัว G นะคะ รูปเป็นแบบนี้นะคะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะคะ แล้วก็ชื่อคือ G เสียงคือเกิดเจอนะคะ คือกอไก่กับจอจานโอเค ตัวที่ 8 ค่ะคือ H นะคะ ตัว H นะคะ ไม่ใช่ H นะคะ H นะคะ รูปเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อ H นะคะ เสียงคือเหอะนะคะ เป็นตัวฮอนกฮูกนะคะ ตัวที่ 9 นะคะคือ I นะคะ พิมพ์ใหญ่บางทีก็เขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์เล็กก็คืออย่างนี้นะคะ ชื่อ I นะคะ เสียงคือ e นะคะ เสียงคือ e ต่อไปนะคะ ตัวที่ 10 นะคะ คือตัว J คือเจอนะคะ เจอนะคะ ชื่อ J นะคะ เสียงเจอนะคะ เป็นตัวจอจานต่อไป 11 ค่ะ K นะคะ รูป K ชื่อ K เสียงเขอะนะคะ คอควายนะคะ ตัว L นะคะ L เบอร์ 12 นะคะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแบบนี้นะคะ ชื่อ L เสียงคือเลนะคะ หรืออืนะคะอืเป็นตัวลอลิงนะคะ M นะคะ คือเหมอนะคะ ชื่อ M นะคะ เสียงคือเหมอหรืออืมนะคะ เป็นมอมะนะคะ 14 ค่ะ เป็น N ค่ะ ตัว N นะคะ รูปแบบนี้ชื่อ N นะคะ เสียงคือเนหรืออืมนะคะอืมนะคะ เป็นอึนนะคะเป็นตัวนอหนูนะคะ ต่อไป 15 นะคะ คือ O นะคะ รูป O ชื่อ O เสียงออกนะคะ16 P นะคะ ชื่อ P นะคะ เสียงคือเพนะคะ เพเป็นตัวพอพานนะคะ 17 ค่ะ Q นะคะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะคะ ชื่อ Q เสียงขวนะคะ เป็นคอควายวอแหวนนะคะขวขวนะคะ ต่อไปนะคะ 18 R นะคะ ชื่อ R นะคะ เสียงคือ R นะคะ R นะคะ R เป็นตัวรอเรือค่ะ ต่อไป 19 ค่ะ คือเป็น S นะคะ ชื่อ S นะคะ เสียงคือ S นะคะ เป็นตัวซอโซ่หรือว่าสอเสือนะคะ เป็น S นะคะ 20 ค่ะ คือ T นะคะ ชื่อ T นะคะ เสียงเถอะนะคะ เป็นตัวถอทหาร U ค่ะ 21 นะคะ เป็น U เป็น สระนะคะ ชื่อ U นะคะ เสียงคืออะนะคะ ต่อไปนะคะ 22 นะคะ V นะคะ V V ชื่อ V นะคะ เสียงคือ F นะคะ เป็นแบบฝอฝาวอแหวนนะคะ เป็นลักษณะที่เราต้องกัดริมฝีปากล่างนะคะ แล้วก็พ่นลมมา นะคะ เป็นแบบฟอฝาฟอฝาวอแหวนเนาะ ต่อไป 23 ค่ะ W นะคะ ชื่อ W นะคะ เสียงคือ W วอแหวนนะคะ 24 นะคะ เป็น X นะคะ X เสียงคือ X นะคะ คือมีกอไก่กับซอโซ่นะคะ ต่อไป 25 นะคะ คือ Y นะคะ ชื่อ Y นะคะ คือเสียงคือจะเป็นเยอะหรือเหยะนะคะ เยอะเหยะประมาณนี้นะคะ เป็นตัวยอยักษ์นะคะ 26 ตัวสุดท้ายเป็นตัว Z นะคะ หรือ Z เนี่ยนะคะ ชื่อเสียงของมันนะคะ คือ Z นะคะ จะเป็นการมีการสั่นที่ลำคอนะคะ เป็น Z Z แบบนี้นะคะ จะต้องสั่นที่ลำคอด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเฉยๆเนี่ย มันจะเป็นตัว S นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Z ต้อง Z ทีนี้ค่ะมาดู phonetic focus กันนะคะ คือเราจะมาดูในเรื่องของหน่วยย่อยของเสียง คือเสียงในภาษาอังกฤษนะคะ phoneme เนี่ยนะคะ คือหน่วยย่อยที่สุดของเสียงในภาษาพูด ในส่วนของภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีทั้งหมด 42 ถึง 44 phoneme ด้วยกันนะคะ คือเป็นหน่วยเสียงย่อยเนี่ยนะคะ ซึ่งมันขึ้นอยู่แล้วแต่ตำราเลยนะคะ แต่ที่คิวจะมาสอนเนี่ยจะมีทั้งหมด 42 เสียงด้วยกันนะคะ 42 เสียงนะคะ ก็คือมาเริ่มจากที่เสียงแรกนะคะ เสียงแรกคือจะเป็นเสียง s นะคะ s เช่น sip นะคะ sip ก็จะเหมือนแบบซอเสือหรือซอโซ่บ้านเรานะคะ หรือตัวเสียงที่2นะคะคือเป็นเถนะคะ top นะคะ เป็นทอทหาร เสียงที่ 3 คือเพนะคะ p p เงี้ยนะคะ เป็น pan นะคะ เป็นพอพาน เสียงที่ 4 คืออืมนะคะอืมนะคะอืม not นะคะ เป็นนอนหนูนะคะ เสียงที่ 5 คืออืมอืม man นะคะ เป็นหมอม้า เสียงที่ 6 คือ g นะคะ คือเกะเกะเกะนะคะ gun นะคะกอไก่ เสียงที่ 7 คือ d นะคะ d dog นะคะ เป็นดอเด็กนะคะ เสียงที่ 8 คือ k k นะคะ เป็นคอควายนะคะ เสียงที่ 9 คือ r นะคะ r เป็นรอเรือค่ะ เสียงที่ 10 นะคะ เป็น h นะคะ คือไอเสียงเหนะคะเห hat นะคะ hat ฮอนฮูนะคะ เสียงที่ 11 คือ b b นะคะ bat นะคะบอใบไม้นะคะ เสียงที่ 12 คือ f นะคะ f for fun นะคะ fan นะคะ เสียงที่ 13 คือ u นะคะ u lamb นะคะลอลิง เสียงที่ 14 คือ v นะคะ v เป็นแบบฝอฝาวอแหวนนะคะ van นะคะ เสียงที่ 15 คือ w นะคะ w wolf นะคะ เสียงที่ 16 คือ x นะคะ x นะคะกอไก่ซอโซ่นะคะ เสียงที่ 17 คือ y นะคะ y นะคะยอยักษ์ yellow นะคะ เสียงที่ 18 คือ z นะคะ เป็นเสียง z แบบว่าต้องมีการสั่นที่ลำคอนะคะ เป็น z นะคะ zip นะคะ เสียงที่ 19 นะคะ คือ q นะคะ q คอควายวอแหวนนะคะ queen นะคะ เสียงที่ 20 นะคะ เป็น t นะคะ sh นะคะ เป็นเหมือนชอช้างอะค่ะ เป็นแบบจริง ๆ มันจะเป็นทอทหารชอช้างนะคะ เป็นเสียงที่สั้นกว่าเสียงที่ 21 คือ sh นะคะ ship นะคะ ship นะคะ คือถ้าเกิดเป็น 20 เนี่ยนะคะ จะเป็น tin นะคะ21เนี่ยจะเป็น ship นะคะ จะเป็นเสียงที่ยาวกว่าเนาะ เสียงที่ 22 นะคะ เป็น นะคะเป็นเสียงตัว th นะคะเป็นเหมือนทอทงนะคะ ซึ่งทอทงเนี่ยมันจะมีเป็น 2 แบบคือเป็นออกเสียงเป็นตอเต่ากับทอทงตัวนี้ออกเสียงเป็นดอเด็กนะคะ เสียงที่ 23 อันนี้นะคะ 22 เนี่ยมันจะเป็นเช่น thumb นะคะ thumb นะคะ ลักษณะของตัวทอทงคือเป็นเหมือนเราแลบลิ้นออกมา แล้วก็ลิ้นอยู่ระหว่างฟันบนฟันล่างนะคะแล้วพ่นลมออกมาเป็น thumb นะคะ thumb นะคะตัวนี้ thumb ส่วนถ้าเกิดเป็นทอทงดอเด็กนะคะ ก็จะเป็น the นะคะ the the หรือว่าพวก that this อะไรอย่างนี้นะคะ เสียงที่ 24 คือเป็นเหมือนงองูนะคะ เป็นแบบ zing นะคะ zing sing นะคะ 25 ค่ะ คือเสียงเจอค่ะ jacket นะคะ jacket ต่อไป 26 นะคะ จะเป็นในเรื่องของพวกตัวเสียงของสระและนะคะ ถ้าเป็นตัว A นะคะ จะเป็นเสียง a and นะคะ 27 คือเสียง e เป็นจะเสียง a นะคะ egg นะคะ a egg นะคะ 28 คือ e นะคะ ink นะคะ 29 นะคะ คือเป็นอนะคะ ox นะคะ 30 คืออะนะคะ up นะคะ 31 คือ a นะคะ pain นะคะ a นะคะ จะเป็นแบบเนี่ยตัว ai หรือว่าตัว a แล้วก็มีตัวพยัญชนะแล้วก็เป็นตัว e อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นออกเป็นเสียง a นะคะ หรือ ay อยู่ติดกันก็จะออกเป็นเสียง a นะคะ อันนี้คือให้ทุกคนอพอทราบคร่าวๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเจาะลึกในบทท้ายๆนะคะ ในบทต่อไปกันนะคะ 32 นะคะ จะเป็นเสียง e นะคะ e เช่น b นะคะ double e อยู่ติดกัน e 2 ตัวอยู่ติดกันหรือ ea นะคะจะออกเสียง e 33 คือ I ค่ะ I เสียง I นะคะ ie นะคะ หรือ ie ที่ไม่อยู่ติดกัน แล้วก็ y นะคะ igh พวกนี้ออกเสียง I นะคะ 34 ค่ะคือ o นะคะ เสียง o ค่ะ oa o กับ e ที่ไม่อยู่ติดกันหรือ ow นะคะจะออกเสียง o นะคะ หรือว่าต่อไป 35 นะคะ คือเป็นตัว o o นะคะ ตัวนี้จะออกเสียงว่า cook นะคะ เป็นอุนะคะ เป็นเสียงอุนะคะ อันนี้ก็ o o เหมือนกัน 36 นะคะ แต่ออกเป็นเสียงอูงงไหมนะคะ คือเสียงมันไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไป 37 ถึงแม้จะรูปเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเสียงมันไม่เหมือนกัน AR ออกเสียงว่า R นะคะ 38 นะคะ OR ออกเสียงว่า or นะคะ or นะคะ แล้วก็ U R I R ER นะคะ 39 ตรงนี้ออกเสียงว่า er นะคะ er นะคะ 40 นะคะ จะเป็นow นะคะ ow OW กับ OU อยู่ติดกันนะคะ ออกเสียง ow เช่น cow นะคะ OI นะคะ 41 เป็นเสียง oi นะคะ oi นะคะ อย่างเช่นแบบ boy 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 นะคะ หรือว่า oil ก็ oil นะคะ oil อันนี้นะคะ ตัวเนี้ยเสียงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับเสียงเออตัวนี้นะคะ จะไม่นับละกันนะคะ แล้วก็ 42 นะคะ ก็คือจะเป็นเสียงเออเช่น writer นะคะ 42 นะคะ จะเป็นเสียง u นะคะ u นะคะ เช่นตัวนี้ก็คือ q นะคะ q q เอาละค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ phoneme นะคะ คือ 42 phoneme เสียงหน่วยย่อยนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของสัญลักษณ์กันบ้างนะคะ ก็เรารู้ไปแล้วนะคะว่าภาษาอังกฤษจะมีทั้งหมด 42 เสียงด้วยกันนะคะ มาดูสัญลักษณ์กันนะคะ อย่างตัว A เนี่ยนะคะ จะเป็นสระใช่ไหมคะ A คือเป็นสระนะคะ จะออกเสียงได้ 2 แบบ คือเป็นเสียงแอะคือเสียงสั้นกับเสียง A นะคะ ก็คือเขียนเป็นแบบนี้เขียนไม่เหมือนกันนะคะ ออกเสียงไม่เหมือนกัน ตัว B คือเบอร์นะคะ ก็คือจะเป็น phonetic เขียนอย่างนี้ สัญลักษณ์คือตัวนี้นะคะ C คือเคนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนตัว K นะคะ ส่วนตัว C เนี่ยมันจะออกเสียงได้ 2 แบบคือเคกับ S ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็น S ก็จะเป็นลักษณะของตัว S นะคะ D นะคะ the นะคะ phonetic เขียนแบบนี้นะคะ E เป็นสระนะคะ ออกเสียงได้เป็น short vowel E กับ long vowel E นะคะ short vowel E เขียนอย่างนี้ long vowel E ออกเสียงแบบนี้ ออกเสียงว่า E นะคะ ต่อไป F คือ F นะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ G คือเกิดนะคะ เกิดกับเจอเกิดก็คือจะเป็นตัวแบบนี้นะคะ เจอจะเป็นตัวนี้นะคะ H คือเหอะนะคะ ก็คือสัญลักษณ์เป็นตัวนี้นะคะ I เป็นสระนะคะ ก็เป็น short vowel I ออกเสียงว่า e long vowel I ออกเสียงว่า I นะคะ J คือเจอนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันเสียงเดียวกันนะคะ เจอนะคะ K คือเคนะคะ K เคใช่ไหมคะ ตัวเหมือนกับตัว C เลยใช่ไหมคะ เหมือนกับตัว C เลย C กับ K ออกเสียงเหมือนกันนะคะ L คือเลนะคะ หรือเอนะคะ เป็น phonetic เขียนอย่างนี้ M คืออืมนะคะ ตัวนี้ N คืออืมนะคะ เป็นตัวนี้นะคะนี้ต้องเป็นอึนนะคะ แล้วก็ตัว O นะคะ เป็นสระนะคะ short vowel O ออกเสียงว่า O long vowel O ออกเสียงว่า O นะคะ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันในบทต่อๆไปนะคะ P คือเพอนะคะ phonetic เขียนแบบนี้ แล้วก็ Q คือขวนะคะขวนะคะ เป็นตัวนี้ K W อย่างนี้นะคะ R คือ R นะคะ R เป็นตัว R เลยนะคะ S คือ S นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ T คือเถอะค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว U นะคะ เป็นสระนะคะ ก็คือ long vowel U นะคะ ออกเสียงว่าอะกับshort vowel U ออกเสียงว่าอะกับ long vowel U ออกเสียงว่า U นะคะต่อไป V นะคะ เป็น V นะคะ phonetic เขียนแบบนี้ W นะคะ ก็คือ W เลยคือเป็นเสียง W นะคะ X นะคะ เป็น X นะคะ ก็คือ K กับ S นะคะ แล้วก็ตัว Y นะคะ เป็นเหยอะหรือเหยียเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นทางเขียนแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยจะชอบสับสนนะคะว่า เอ๊ะ ตัวนี้ต้องเป็นเสียงเจอหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้คือเสียงเยอะนะคะ ถ้าเสียงเจอจะเป็นตัวนี้นะคะ เจอจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ Z นะคะ หรือ Z นะคะ ก็คือจะเป็นตัว Z ไปเลยเอาละค่ะ ก็อันนี้จะเป็นคร่าวๆให้เรารู้จักอักษรภาษาอังกฤษเบื้องต้นกันนะคะ ว่ามันอาจจะมีเป็นประมาณนี้นะคะ ในบทต่อๆไปเนี่ยเราก็จะค่อยๆเจาะลึกกันไปนะคะ อันนี้ให้ทุกคนเห็นในภาพรวมก่อนเอาละค่ะ จบลงแล้วสำหรับบทที่1นะคะ ไปติดตามชมบทที่ 2 กันต่อได้เลยค่ะ